รวมวิธีการจัดการหนี้ให้อยู่หมัด ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้าน ทุกคนจะเอาเงินไปทำอะไรกันคะใส่ทำโพลนี้ในเลมอนเอและคำตอบที่ได้คือคนส่วนใหญ่จะเอาเงินไปใช้หนี้ คลิปนี้ใส่เลยจะรวมวิธีการจัดการหนี้ให้อยู่หมัดแบบไม่ต้องรอถูกรางวัลค่ะ อันดับแรกให้ทุกคนจดรายการหนี้ทั้งหมดที่มีออกมา เรามีหนี้ทั้งหมดกี่บาท ดอกเบี้ยเท่าไหร่เขียนออกมาเลยค่ะ เทคนิคสำคัญของข้อนี้คือให้เราไล่จากก้อนที่มีดอกเบี้ยเยอะที่สุดก่อน ขั้นตอนที่ สอง เราจะวางแผนชำระหนี้ด้วยวิธีการหิมะถล่มเลือกจ่ายหนี้จากดอกเบี้ยที่สูงที่สุดวิธีนี้จะทำให้เราปลดหนี้ได้ไวขึ้น แล้วก็การทำแบบนี้จะทำให้เราลดดอกเบี้ยจ่ายรวมที่ต้องจ่ายทั้งหมดไปได้เยอะเลยค่ะถ้าใครกำลังมีหนี้ระยะยาวแบบลดต้นลดดอก เช่นการกู้บ้านโปะเพิ่มอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินงวดเช่นเราผ่อนบ้านอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แค่โปะเพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาททำให้เราปิดหนี้ได้ไวขึ้นเป็น สิบ ปีเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมเพิ่มช่องทางรายได้ ยุคนี้นะคะ มีช่องทางหารายได้เสริมเยอะมากแอป Lemon Egg เองก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะคิดว่าเข้าถึงได้ง่าย หารายได้เสริมผ่านการรีวิว การสร้างตัวตน หาข้อมูลอาชีพเสริมต่างๆ รวมถึงเทคนิคการเงิน ต้องมีแอปนี้ติดเอาไว้เลยค่ะ